สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ทองเอกจากต้นเองนะครับหรือน้องแมวน้ำนั่นแหละที่ชอบโทรไปขอเพลงบ่อยๆนะครับเคยแวะเวียนไปสถานีด้วยอะไรเงี้ย ก็ ยังไงก็ขอให้พี่เป็นคนที่ตั้งใจทำงานแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นคนดีของสังคมครับของสถานีครับแล้วก็ เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ มอบสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนมอบความสุขให้กับทุกๆคน ต่อไปนะครับด้วยเสียงเพลงแล้วก็เสียงของพี่เองครับผม ขอบคุณมากครับ มีความสุขมากๆนะครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ทองเอก คิดอะไรก็ขอประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาเยอะๆ ขอให้มีหนุ่มๆมารุมมาล้อมนะจ๊ะ ตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นสู้ๆนะคะ
อายุยืนหมื่นปีไม่มีหมอง วรรณะผ่องโสภาสง่าศรี สุขะห่มกายรื่นชื่นชีวี พละแข็งแรงดีทุกวี่วัน Happy Birthday ครับพี่ทองเอก ยังไงก็ ขอให้มีความสุขกับวันเกิดแล้วกันนะครับ ยังไงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ สู้ๆ จะยืนเคียงข้างแล้วก็คอยเป็นกำลังใจนะครับ
Happy Birthday ค่ะ พี่ทองเอกมีความสุขมากๆนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะคุณครู Happy Birthday
Happy Birthday พี่ทองเอกนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆเลยในช่วงของวันเกิดนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมดังความปรารถนานะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะฮะขอให้พี่ทองเอกเป็นอมตะด้วยแล้วกันนะฮะขอบคุณด้วยครับพี่ทองเอกที่สอนออโต้มา แล้วก็หวังว่าคงจะมีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะครับ Happy Birthday ครับ
ก็ในวาระดีๆขึ้นปีใหม่ปี 2556 ก็ขอให้พี่ทองเอก มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆ อายุมั่นขวัญยืน ฮะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ วันเกิด อ๋อ โอเค เอาใหม่ ก็ขอให้พี่ทองเอกมีความสุขมากๆ กับวันคล้ายวันเกิดปีนี้ แล้วก็ขอให้เป็นอีกปีที่ดีที่สุดสำหรับพี่ทองเอก สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวย มีความสุขมากๆ มากมายด้วยเงินทองความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ เจอแต่สิ่งดีๆที่สุดครับจาก น้องกิตอนนบฮะ
สวัสดีครับ ผมโจอี้นะครับสำหรับวันคล้ายวันเกิดของดีเจทองเอก เอกวัฒน์ทองช่วยปีนี้ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ มีเงินมีทองใช้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง Happy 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 Birthday ครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ค่ะดีเจทองเอกดีเจแหม่มโกโก้ค่ะ วันนี้ Happy Birthday เป็นวันที่จมูกยังบวมเป่งอยู่ แต่ว่าก็พยายามอ้าปากกว้างๆด้วยซิลิโคนที่ตึงๆ เพราะว่า อยากจะ birthday ดีเจทองเอกด้วยความเต็มใจ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นผู้จัดการที่น่ารัก แล้วก็เป็น ลูกพี่ ของ SanookFM แล้วก็ มีคำคมให้ฟังทุกเช้าเหมือนเดิมนะคะ รักพี่เอกค่ะ Happy Birthday จุ๊บจุ๊บ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พี่เอกครับ Happy Birthday นะครับพี่เอก ตอนนี้เราแอบเซอร์ไพรส์กันนิดนึงนะฮะสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่เอกอายุยืนยาวนะครับ แล้วก็การงานหน้าที่นี่ให้ได้เงินเพิ่มพูนเข้าไปตามยศถาบรรดาศักดิ์เลยนะครับอายุยิ่งมากเงินยิ่งมากนะครับพี่ <laughs> โจ๊กเกอร์ นับถือพี่เอกครับ นะฮะบางทีโจ๊กก็นิสัยไม่ดีต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะแต่ว่าโจ๊กยังไงโจ๊กก็นับถือพี่เอกเหมือนอาจารย์คนหนึ่งครับดีใจที่ได้รู้จักพี่เอกครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday ดีเจทองเอก <laughs> พี่เอกพี่ทองเอก Happy birthday นะคะถ้าขอให้พี่ทองเอกมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักกับเพื่อนๆชาวสนุกอย่างนี้ทุกคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอวยพรอะไร แล้วก็ไม่รู้จะซื้อของขวัญอะไรให้ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยแล้วกันนะ
Happy Birthday นะคะ คุณลุงทองเอก เสียงเพราะๆใสๆแบบนี้เนี่ย ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเสียงใครน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว ยังไงขอให้ลุงทองเอกนะคะมีความสุขมากๆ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 จริงๆนะ แล้วก็ขอให้หล่อขึ้นหล่อขึ้นนะคะ ขอให้แก่ช้าเนาะ เพราะว่าปกติเนี่ยก็เยอะอยู่ละ <laughs> ยังไงก็มีความสุขแล้วกันนะคะ ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นที่น่ารักน่ารักของน้องๆตลอดไปนะคะโบวี่ก็ไม่รู้จะให้อะไรพี่ทองเอกเนาะ ยังไงก็ให้แต่ความรักเหมือนที่ให้ทุกๆวันแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่สอนโบวี่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลย โอ้พูดแล้วจะร้องไห้ <laughs> ยังไงก็ Happy Birthday นะคะ